ลิโอเนล เมสซี่ แข้งซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินา ออกมาจวก ปารีสแซงต์แชร์กแมง ในการปฏิบัติต่อเขา หลังเจ้าตัวพาทีมชาติอาร์เจนตินา คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก เหตุการณ์การย้ายทีมของลิโอเนล เมสซี่ มักกล่าวถึงอย่างมากในวงการฟุตบอล แต่เรื่องนี้เป็นอีกมุมที่โดดเด่น เพราะเมสซี่เองออกมาเปิดเผยความรู้สึกของเขา ต่อการปฏิบัติจากปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของสโมสร เมื่อเล่นฟุตบอลในลีกระดับสูง ความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับสโมสรนั้น จะเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้ามีความไม่สอดคล้องระหว่างสองฝ่าย นักเตะอาจรู้สึกว่าตนไม่ได้รับการยอมรับ และไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนกับที่เคย ความรู้สึกแบบนี้อาจมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพ ในการเล่นฟุตบอล และสามารถส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในทีม การที่เมสซี่ยอมรับว่าเขารู้สึกถูกปฏิบัติต่างๆ จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งเขาเป็นนักเตะเดียวของทีมชาติอาร์เจนตินาที่เล่นในสโมสรนี้ เมสซี่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของทีมชาติอาร์เจนตินา แต่เมื่อความสำเร็จนี้ทำให้ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ ซึ่งเป็นประเทศที่สโมสรของเขาตั้งอยู่ สถานการณ์นี้อาจก่อให้เกิดความไม่สามัคคีในทีม และสร้างความตึงเครียดกับแฟนบอลฝรั่งเศส